สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับรายการ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยค่ะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน 2564 นี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยไพ่ใบแรกนะคะเป็นตำแหน่งอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางของความคิดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงนี้คุณมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องอยากจะแสดงความสามารถให้เป็นที่ยอมรับให้เป็นที่ชื่นชมหรือว่าได้รับการชื่นชมจากหัวหน้าหรือคนในสังคมที่ทำงานนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแรงผลักดันตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมุ่งมั่นมากๆเลยว่าจะต้องเก่งขึ้นจะต้องดีขึ้นจะต้องได้รับความนิยมหรือว่าเป็นเรื่องของการชื่นชมชื่นชอบนั่นเองนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ความสามารถเนี่ยจะเฉิดฉายแล้วก็โดดเด่นมากๆในช่วงระยะเวลานี้ค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของหีนะความหายนะความไม่ดีไม่งามไพ่ใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูจากลักษณะของไพ่นะคะมันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีความน่ากลัวนิดนึงนั่งอยู่บนขวากหนามนะคะเปรียบเสมือนกับชีวิตของคุณเองเนี่ยในช่วงนี้ต่อให้เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะ โดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆอยากจะแสดงความสามารถให้คนอื่นได้รับรู้อยากจะให้คนอื่นยอมรับว่าเราเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนขยันแล้วก็มีความมุ่งมั่นกับการทำงานมากแค่ไหนเนี่ยคือสิ่งที่เราพยายามทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอาจจะยังติดติดขัดขัดอาจจะยังไม่ราบรื่นและก็ยังคงมีอุปสรรคอยู่บ้างนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณยังไปต่อถ้าคุณยังสู้ต่อกับสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้รับประกันว่าผ่านไปได้เนี่ยผ่านจุดความลำบากไปได้คุณจะแฮปปี้กับผลงานที่ผ่านมาอย่างแน่นอนและจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองอย่างมากเลยทีเดียวค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของทะนางเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็จะหมดไปกับเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว ตอนนี้ก็เป็นเที่ยวภายในประเทศไปก่อนเนาะเที่ยวระหว่างประเทศเนี่ยอาจจะยังคาดหวังไว้ได้นะในช่วงระยะเวลานี้เนาะก็มีค่ะอาจจะมีทริปติดกันแบบ 2-3 ทริปติดกันเลยนะคะก็จะหมดเงินไปกับเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะก็ถือว่าเป็นการเปย์เพื่อความสุขของตัวเองอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตาปิตาก็คือผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเรานั่นเองค่ะตำแหน่งนี้เนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่า ตอนนี้มีคนที่กำลังจับตามองคุณอยู่ ถ้าตอนนี้คุณทำงานอยู่ในบริษัทในองค์กรมีหัวหน้าอยู่แล้ว มีเจ้านายอยู่แล้ว เขากำลังจับตามองคุณอยู่ แล้วก็กำลังคิดว่า ดีไหม ถ้าเกิดว่าจะเป็นคนนี้ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนคนต่อไป เหมือนกับเขากำลังดูคุณอยู่ค่ะ แต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ตัดสินใจไปแบบ 100% เต็มแล้วหรือยังว่าเขาจะเลือกคุณเนี่ยก็ยังไม่ร้อยขนาดนั้นหรอกนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอยู่จริงๆ มีผู้ใหญ่ที่คอยดูคุณอยู่ หรือว่ากำลังจะมอบโอกาสให้กับคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องทำตัวให้ดีๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยยืนยันกับการตัดสินใจของเขาแบบ 100% เต็มว่าจะเลือกเราค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตา มาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณเองนะคะ ในช่วงนี้ถ้าถามถึงเกณฑ์ของปัญหาสุขภาพสำหรับผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ยถือว่าไม่ได้อันตรายไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บน่าเป็นห่วงมากนักนะคะ แต่อาจจะมีเกี่ยวกับโรคอ้วน เริ่มอ้วนมากขึ้นเริ่มกินอร่อยเริ่มแบบไปเที่ยวพากันไปเที่ยวทั้งครอบครัวใช่ไหมไปทริปกินนะตะลุยกินไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานนะคะได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือตัวของเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงวัยเด็กอะระบบเผาผลาญเราอาจจะยังโอเคดีอยู่ถึงแม้ว่าจะกินพอๆกันกับผู้ใหญ่ก็ตามแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ของท่านเนี่ยอาจจะต้องแบบเฮ้ยต้องทานเสร็จแล้วปุ๊บพาเขาไปเดินออกกำลังกายหน่อยนะคะไม่งั้นช่วงนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพโรคอ้วนมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคา โภคาก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยถ้าถามถึงเกณฑ์ของการลงทุนบอกเลยว่าอย่าเด็ดขาดเพราะมันจะสร้างความเดือดร้อนและไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีค่ะส่วนถ้าเป็นเรื่องของการเจรจาติดต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อหรือเรื่องของการขายในด้านของอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมีโอกาสที่จะขายได้มีโอกาสที่จะซื้อได้ถ้าคุณไปต่อแบบให้สุด เรียกได้ว่าต้องไปให้สุดนะในช่วงต้นๆเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบเรื่องคนเอ่ยเรื่องประสานงานเอ่ยเรื่องเอกสารเอ่ยนะคะจะค่อนข้างมีปัญหามากๆเลยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณยังเลือกที่จะไปต่อก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ไม่ว่าจะซื้อหรือว่าจะขายนะต่อมาค่ะ ไพ่ตำแหน่งของมัชฌิมามัชฌิมาก็คือความพอประมาณปานกลางหรือว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับตัวของคุณเอง ในช่วงนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่า ความรักสำหรับบางรายนะชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะเจอคนที่รู้สึกว่าแบบ อยากอยู่กับคนนี้แล้วถือว่าคนนี้ใช่มากๆแล้วก็เป็นคนที่เหมาะสมกันมากแล้วก็เป็นคนที่ทุกคนเนี่ยมองว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะดีเชียร์เราว่าแต่งเลยคนนี้ต้องแต่งนะคะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ตัวตนของเราในลุคในภาพลักษณ์ที่มันดูเด่นขึ้นที่มันดูดีมากขึ้นนะคะก็ถือได้ว่าช่วงนี้เนี่ยคนก็จะมองทักเราว่าอุ้ยไปทำอะไรมาหน้าตาดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นนะคะคือเราก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเพียงแค่เปลี่ยนเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกเล็กๆน้อยๆแล้วก็สนใจในเรื่องของการดูแลตัวเองเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตามที่มันเป็นลักษณะแบบพอประมาณปานกลางไม่ได้โอเวอร์จนเกินไปนักจะเป็นผลในทิศทางที่ดีกับตัวเราเหมาะสมกับเรามันจะเป็นผลในทิศทางที่ดีกับเรานะคะ ต่อมาค่ะบรรทัดที่2ไพ่ใบแรกนะคะเป็นตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัติช่วงนี้เนี่ยก็จะคิดเกี่ยวกับเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวก่อกำแพงก่อกำแพงนี่ก็แปลความหมายได้ในเชิงของเรื่องของการสร้างบ้านได้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเราเองช่วงนี้เนี่ยท่านก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกับงาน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 อะไรก็เป็นงานอะไรก็เป็นงานตลอดเวลามีเวลาว่างปุ๊บเนี่ยก็จะคิดเรื่องงานทันทีเลยนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระ กระดุมพระก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินนะคะในช่วงระยะเวลานี้นี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปเที่ยวไหนก็ได้เที่ยวอยากทำอะไรก็ได้ทำนะคะแล้วก็เป็นการใช้เงินกับคนในครอบครัวเราคือหรือว่าดูแล support ตัวเองได้แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวของเราได้นั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของ สหัชชะก็คือเรื่องของเพื่อนเพื่อนในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะห่างเหินค่อนข้างที่จะห่างไกลกันมากๆนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่มีโอกาสได้พูดคุยกันหรือว่าทุกครั้งที่มีโอกาสได้พบเจอติดต่อกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะเป็นโมเมนต์ที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพมากๆในความสัมพันธ์นะทุกครั้งที่คุยกันก็คือแบบ เป็นห่วงนะเป็นไงบ้างชีวิตช่วงนี้ มีอะไรติดต่อกันมานะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคือเหมือนกับเรารู้อะเพียงไม่กี่นาทีที่เราได้พูดคุยกันก็คือรู้เลยว่าเรารักกันแล้วเราก็ยังห่วงใยกันเสมอถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ก็ตามนะคะต่อมาตำแหน่งของพันธุพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้อง ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็คือญาติพี่น้องเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ คอย support คุณคอยเป็นห่วงคุณคอยคิดถึงคุณอยู่เสมอๆเลยนะคะก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ยถ้านึกถึงคนในครอบครัวญาติพี่น้องของเราได้เนี่ยมีอะไรก็เล่าสู่กันฟังเพราะว่าเราเนี่ยยังคงเป็นคนสำคัญในจิตใจของตัวเขาเสมอที่ถ้ามีเรื่องราวดีๆเมื่อไหร่เขาก็มักจะนึกถึงเรานั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะก็คือเรื่องของเด็ก เรื่องของลูกหลานนะคะหรือว่าเป็นสิ่งใหม่ๆปุตตะเนี่ยหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่สิ่งใหม่ๆในชีวิตของเราก็เป็นไปได้นะคะหลายๆท่านชาวราศีสิงห์นะคะตอนนี้กำลังคิดที่อยากจะ ทำอะไรใหม่ๆในชีวิตอยากจะมีงานใหม่อยากจะเปลี่ยนแปลงยกย้ายบ้านใหม่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไม่ว่ามันจะเป็นรูปแบบใดก็ตามแต่ ก็บอกได้เลยว่ามันจะเป็นเส้นทางชีวิตที่ดีสำหรับตัวคุณอย่างแน่นอนแต่อย่างน้อยๆอย่าลืมนะที่เตือนเอาไว้ในตำแหน่งของหีนะก็คือจะต้องใช้เวลาอย่างเช่นถ้าคุณจะเปลี่ยนงานใหม่ ก็เปลี่ยนได้นะคะแต่ขอเวลากับการที่กว่าทุกอย่างมันจะลงตัวต้องค่อนข้างใช้เวลากับมันหลังจากผ่านพ้น3เดือนถึงจะสามารถยืนยันได้ว่าอ่ะนี่แหละมันคือเส้นทางชีวิตที่ฉันแฮปปี้มีความสุขกับการที่ได้ตัดสินใจเลือกแล้วนั่นเองค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของ อริคู่ศัตรูคู่อาฆาต ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันไม่เชิงเหมือนกับโกรธกันเกลียดกันขนาดนั้นนะคะกับคนที่จะเป็นคู่ศัตรูคู่อาฆาตนะคะแต่เป็นฟีลลักษณะเหมือนกับ มีคนที่มีอำนาจมีคนที่มีอายุมากกว่ามีคนที่อยู่ในตำแหน่งเหนือกว่าที่เขาอ่ะมีจะบอกว่าไงเดี๋ยวเหมือนมีค่อนข้างจะมีบทบาทในชีวิตของเรามากๆค่ะจนไม่ว่าเขาจะพูดอะไรคำไหนต้องคำนั้นเด็ดขาดนะคะคือเหมือนกับเราก็จะรู้สึกแบบอึดอัดนิดหน่อยอาจจะตีความหมายในเชิงของหัวหน้างานด้วยก็เป็นไปได้นะคือต่อให้เขาจะพูดอะไรไม่ดีหรือจะพูดไม่ถูกหูไม่ถูกใจซึ่งกันและกันเนี่ยเราก็ไม่สามารถไปต่อกรอะไรกับเขาได้แล้วก็เสียเวลาเปล่าๆเพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ทำไปตามหน้าที่ของเขาเราก็แค่รับฟังในสิ่งที่เขาพูดและทำตามหน้าที่ของเราเท่านั้นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตานีก็คือเรื่องของ คู่หรือความรักนะคะในช่วงนี้สำหรับท่านที่โสดก่อนเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับท่านที่โสดเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะใช้คำว่าศึกษาดูใจกันไปเรียนรู้กันไปแอบมองแอบส่อง แอบศึกษาหาข้อมูลของเขาไม่ว่าจะเป็นจากทางโซเชียลมีเดียของตัวเขาเองหรือว่าเป็นคนที่อยู่ภายใต้รอบตัวเขาคนนี้เป็นไงมั่งอะ เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอสนิทกันไม่ใช่หรอแล้วเขาเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคืออาจจะแบบมีการไปถามข้อมูลจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวของเขานั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้เนี่ยก็เหมือนกับในความสัมพันธ์มันก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เป็นรูปแบบของการแอบรักแอบห่วงใยแอบหวงนะคะแต่ไม่บอกกันตรงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ ดำเนินไปในทิศทางที่ดีแต่ช่วงนี้ท่านอาจจะไม่ได้โฟกัสกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่เหมือนกับใจมันไปจดจ่อเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมรณะบรรทัดที่3แล้วนะไพ่ใบแรกนะคะไพ่ใบแรกที่เป็นรูปข้อมือกับรูปมือถือเห็นหรือเปล่า ตรงจุดนี้เนี่ยหมายถึงตอนนี้เนี่ยคุณกำลังติดโซเชียลมีเดียหนักมากๆคือเจอใครเจอคุณเนี่ยก็ต้องเห็นว่าคุณกำลังก้มหน้าก้มตากดโทรศัพท์กดมือถือนะคะสนใจในเรื่องของโลกออนไลน์โลกโซเชียลมีเดียและก็สื่อต่างๆที่นอกเหนือจากสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้านะคะหรือในบางรายเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ต้องใช้พวกโทรศัพท์มือถือหรือว่าใช้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะดูแบบมีพฤติกรรมอะไรที่มันติดโทรศัพท์ตลอดเลยนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภาก็คือเรื่องของคุณงามความดีในช่วงระยะเวลานี้แต่ปรากฏเป็นไพ่รูปแบบโอ้โหเจ็บเหลือเกินทะเลาะกันด่ากันโกรธเคืองกันด่ากันว่าเกลียดกันแต่สุดท้ายถามว่าเกลียดกันจริงหรือเปล่าไม่เกลียดกันจริงหรอกถามว่าคนรักที่ด่ากันไปเนี่ยง้อมีการงอนกันไปเนี่ยถ้าง้อกันเนี่ยจะกลับมาคืนดีกันไหมสุดท้ายก็ดีกันนะคะเพราะว่าลึกๆในใจมันก็เหมือนกับรู้ว่าเราต่างรักกันแต่ว่ามักจะมีคำพูดที่ไม่ค่อยดีชาวราศีสิงห์เนี่ยประชดเก่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดประชดหรือว่าเป็นเรื่องของพฤติกรรมนะแต่ว่า ในท้ายที่สุดเนี่ยสิงห์ก็เป็นคนที่ใจดีอยู่ดีนะคะให้อภัยคนได้ง่ายๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้โกรธเคืองใครนานมากนะเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงเกณฑ์ของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนรักหรือเพื่อนฝูงก็จะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันในระยะเวลาเร็ววันนั่นเองนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของกรรมการงาน ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ตอนด้วยกันนะคะคือ เรื่องงานที่อยู่ในเบื้องหน้าและเรื่องงานที่อยู่ในเบื้องหลังนะคะก็ถ้าเบื้องหน้าก็อาจจะเป็นฟีลเหมือนแบบพิธีกรดารานักแสดงผู้ที่มีชื่อเสียงผู้ที่ออกไปในเบื้องหน้าเป็นที่ที่ ทุกคนได้รับรู้ได้เห็นว่าเป็นคนนี้นะยืนอยู่บนเวทีนะจะเป็นอารมณ์นั้นสำหรับเบื้องหน้านะส่วนเบื้องหลังก็คือจะเป็นคนที่ทำงานเตรียมความพร้อมครีเอทีฟสร้างสรรค์คิดต่างๆนานาหัวระเบิดเลยนะแต่ก็สุดท้ายก็ส่งโยนไปให้คนในเบื้องหน้าที่เขาได้ไปแสดงศักยภาพของเขาอีกทีนั่นเองนะคะอาจจะเป็นอย่างเช่นนะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆคืออย่างนักแต่งเพลงเป็นเบื้องหลังนักร้องเป็นเบื้องหน้านะคะแต่ผลงานที่ออกมาแล้วมีคุณภาพก็คือต้องใช้ความร่วมมือกับคนทั้งสองฝ่ายด้วยกันนั่นเองนะคะต่อมาตำแหน่งของลาภะลาภะก็คือความมั่นคงในชีวิต ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ตีความได้อยู่2อย่างนะคะสำหรับหลายๆท่านนะก็บอกเลยชาวราศีสิงห์เนี่ยมันมีความคิดได้อยู่2อย่างก็คือ1หมดไฟแล้วความมั่นคงในชีวิตก็คืออ่ะมันคงเท่านี้แหละมันอิ่มตัวละมันก็ดันไปสุดได้เท่านี้แล้วล่ะอาจจะสุดไปมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะหลังจากนั้นก็จะรู้สึกแบบปลดปลงตัวเองละกับจุดๆนี้นะคะหรือว่าในบางรายเนี่ยคือพักก่อนเหมือนพักเบรกพักไปเที่ยวพักผ่อนนะคะพอพักเสร็จปุ๊บไปลุยต่อแล้วกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่คุณจะไปต่อแล้วไปในเส้นทางชีวิตที่ up level แล้วไปอยู่ในจุดที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาตำแหน่งของพยายะก็คือเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้หรือว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะโรคภัยไข้เจ็บต้องบอกเลยว่าไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนัก แต่ก็ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอันตรายรุนแรงจนน่าเป็นห่วง ไม่มีอะไรที่น่าเป็นกังวลใจเป็นพิเศษ รวมไปถึงในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยถ้าให้คนยืมเงินทอง มีโอกาสที่จะได้คืนยากมากๆเลยนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการที่ให้ไปด้วยใจ ให้ไปเพราะต้องการอยากจะช่วยเหลือ ให้ไปเพราะว่าต้องการที่จะแบบอ่ะก็มอบจะบอกว่าไงดีเหมือนมีน้ำใจอ่ะให้ไปด้วยความที่เราแบบมีน้ำใจให้กับเขานะคะเขาจะคืนหรือไม่คืนนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้คาดหวังณจุดนี้และ2ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งทาสาทาสีตำแหน่งของบริวารตำแหน่งของลูกน้องตำแหน่งของคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวคุณเองในช่วงระยะเวลานี้นะคะทำงานกับเพศเดียวกันปวดหัวมาก นะคะก็คือถ้าทำงานร่วมกันก็แบบเดี๋ยวก็ลาออกเดี๋ยวก็หยุดงานเดี๋ยวก็ไม่ฟังในสิ่งที่พูดต่างๆนานาคืออารมณ์ว่าทำงานแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะคะหรือมาทำงาน2วันลางาน3วันอะไรเงี้ยคือเหมือนกับเรื่องของการทำงานไม่มีประสิทธิภาพเลยถ้าทำงานกับคนในช่วง เพศเดียวกันขออภัยนะคะเพศเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็สำหรับเพศตรงกันข้ามเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยก็สามารถจะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะคะแต่ด้วยประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะต้องคอยบอกคอยสอนเขาหน่อยอยู่ควบคุมเขาหน่อยมันถึงจะเป็นอะไรที่ออกมาดีปล่อยให้เขาทำเองคนเดียวมันอาจจะยังไม่โอเคดีพอสำหรับความคิดของตัวเราเองมากขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน 2564 นี้นะคะ